อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปาธมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปาธมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปาธมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุปฏิปตังปฏินังปุจฉามิทุติยัมปิ ปฏิปตังปฏิคันังปุจฉามิตติยัมปิ ปฏิปตังปฏิคันังปุจฉามิรัตนังทุโลมิ